อิงตัดข้างนี้ให้ก่อนนะคะ นิดนึงนะคะ เรามากันเกินครึ่งทางแล้วค่ะ อิงทำให้ค่อยๆค่ะ นิดนึงนะคะ พร้อมไหมคะ
ข้าว
อิงเอาออกได้เลยไหมคะ เอาออกได้เลย สู้ไหมคะ
โอ้โหจะถามรีบรีบเลยมันกิน
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ
ตัดเสร็จแล้วค่ะ
เอาเถอะโอเคมากเลย
<laughs> ดูไหมคะ ไม่มีเลือดนะคะไม่มีแผลนะคะ
ไม่รู้
อืมมันมีรูตรงนี้ น่าจะมีหนอง อืม
อืมอืม
เอ็งบีบหนองให้ก่อนนะคะ หนองแตกค่ะ เป็นมากี่วันแล้วนะคะ
ไอตัวที่เป็นหนองมันจะอยู่ประมาณสักสองสามวัน
อ๋อ
แต่จริงๆมันมีไอ้ข้างที่มันอีกฝั่งนึงอ่ะมันมันเป็นมา มันเป็นมา step หนึ่งชวนมันชวนรำคาญ
ค่ะ นิดหนึ่งค่ะ โอเค นิด โอ้โห หนอง มันทะลุมาข้างหน้าเลยค่ะ อืม เดี๋ยวอิงเช็ดให้ดู
ออกหรือยังครับ
ออกเสร็จหมดแล้วค่ะ ไม่แสดงว่าไม่รู้ว่าว่ามันเจ็บ หรือว่ามันไม่เจ็บอย่างเงี้ยเหรอคะ
มัน
มันรู้สึกเฉยๆถูกไหมคะนิดๆหน่อย
ตรงมัน มันเจ็บไหมมันเจ็บ ช่วงนั้นอยู่ แต่ว่า ได้
ๆอืม
เพราะว่ามันเตะถูกหิน อารมณ์ประมาณนี้
ดีค่ะ เป็นการปลอบใจตัวเองที่โอเคอยู่ค่ะ นี่ค่ะใหญ่มากเลย อิงเอาอีกข้างหนึ่งมาวัดให้นะ อืม